สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา 12 ราศีครับ ว่าราศีไหนจะโชคดีมีลาภ หรือราศีไหนจะมีเคราะห์อุบัติเหตุจะได้เตรียมป้องกันและแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่ APlayTV นะคะ
ช่วงนี้คนเกิดราศีพิจิกไม่ดีเลยครับนะ ที่ไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่าดาวตนุรักของไอ้ราศีพิจิกคือดาวอังคาร
มันเป็นยังไงอาจารย์
มันไปโคจรร่วมกับราหูใช่ไหมแล้วมันก็ออกจากราหูก็จะไปเข้าเมถุนเป็นมรณะใช่ป่ะ
แต่ดาวอังคารมันคือความขยันไม่ใช่เหรออาจารย์
ขยันมันไม่ขยันแล้วปากเสียด้วย
เอาเหรอ
ตรงนี้ <laughs> ต้องระวังเลยนะ <laughs> มันเลยไม่ดี
เหรอ
นะมันเลยไม่ดีนะ
ที่ขำนี่ปลอบใจอยู่นะเนี่ย
เหรอ
ปลอบใจตัวเอง
คือไปหลงอบายมุขอ่ะเนี่ยตรงนี้ต้องระวังเลยนะเห็นไหมแล้วใครว่า
เหรอ บอกไม่เอาแล้วเข็ดแล้ว
ไม่เข็ดแล้วแค่เข็ดแค่3 วัน
<laughs>
ใช่ไหมพอตั้งหลักได้สัก 2-3 วันก็เริ่มใหม่แล้ว แล้วก็ไปเพ้อฝันในก่อนหวยออกอีกโอ้โห
ก็คือว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคนี่ไม่ควร
ฝันทุกวัน ไม่ควรเลย
งดไปเลย
ฝันอ่ะมันเห็นเรื่องมันจับต้องได้เปล่าความฝันอ่ะ มันยังมองไม่เห็นเลยมันในฝันอ่ะเธอเห็นไหมในฝันอ่ะ
เห็น
เธอหลับตานอนเธอเห็นเหรอ
เห็น
เห็นยังไง
อ๋อก็เห็นว่าฝันไง
เห็นว่าฝันเนี่ยโกหกแล้วโกหกคำโตแล้ว
เหรออ่ะการงานของชาวราศีพิจิกเป็นไงอาจารย์
ไม่ค่อยดีดาว
ไม่ค่อยดีเหรอ
อาทิตย์โคจรอยู่ในภพอริไง
อ้าว
ทำอะไรก็มีแต่อรินะ
เหรอแบบว่าจะของขึ้นอารมณ์เสียใครส่งงานมาไม่ดีก็ของขึ้นเงี้ยเหรอ
ใช่ คือพูดมากพูดจนเขารำคาญอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใครส่งมาปั๊บนี่นะตอนนี้ดาวอังคารเสียใช่ไหม ว่าเขาเลยโอ้นี่อะไรเงี้ยหมดทำแล้วพอตอนทำให้มันเข้าท่าดีนะใช่ไหมคือปากเสียมาก่อนอ่ะใช่ไหม
การเงินเป็นไง
การเงินนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
เหรอไปตอดผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไหมช่วงนี้
โอ้โหผู้ใหญ่โดนหนักเลยเนี่ย
เหรอ
โดนดูดเลยเนี่ย ก็กระดุมผ้าพฤหัสไป
<laughs> ช่วงนี้ผู้ใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใกล้ชาวราศีพิจิกใช่ไหม
ต้องหนีให้ห่าง
อ๋อเหรอ
ใคร รู้จักกับคนราศีพิจิกอย่าอยู่ใกล้นะ
<laughs>
แล้วมันล้มทับเลยอ่ะนะ
เหรอแล้วด้านความรักช่วงนี้แชทเชิดกับฝรั่งเนี่ยได้ไหมอาจารย์
โอ้มันทีมเลยฝรั่งเอาไม่เอาละ
เหรอพูดจาไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยคืออังคารมันอยู่กับราหูมันไม่ถูกอ่ะ
อ๋อ สงสัยที่ลงไว้ต้องเลิกหมดแล้ว
มีอะ คนพาราศีพิจิกอะไรอ๋อทางพิจิกอะไร
เอาพอพิจิกไงโอ้โห้พูดกับอาหรับอิมิเรตเลยตอนเนี้ย
โอ อะไรโอ้
มันบอก oh no
โห โอ้ โน
no
โอ้โห
มันบอกมันฟังภาษาเราไม่รู้เรื่อง
โอ้สลามอะลัยกุม เออ
เหรอ
เออ ฟังไม่รู้เรื่อง
แต่พรฉลาดไงพรก็ไปนี่ไงที่แปลภาษาไงเอาปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไป
อะไร อะไร ระวังถูกหลอก
ทำไม
แล้วรูปหล่อๆมาใส่พวกแขกพวกไนจีเรียพวกนี้นะ
ไม่หล่อจริงอาจารย์หล่ออย่างกับเจ้าชาย
<laughs>
แต่ไปดูข่าวโอ้โหดำปิดปีเลยนี่ <laughs> ไนจีเรียทั้งนั้นเลย
เออพวกนี้คือไนจีเรียเขามีมหาวิทยาลัยนะ
โอ้รู้แล้วอาจารย์บอกแล้ว
บอกว่าไง
บอกว่ามันมีมหาวิทยาลัยที่สอนการหลอกลวงต้มตุ๋น
ไม่สอนการโกงโอ้โหสารพัดมาเลยโกงได้ทั่วโลกอ่ะ โกงระดับยักษ์ใหญ่ๆเลย
โอ้แต่มันเก่งจริงนะ
เขาสอนวิธีหมดเลยเห็นไหม
แล้วมหาลัยเราไม่มีมั้งเหรอ
เออมันต้อง เราไม่ตั้งจะมีคนเรียนไหม
นี่ที่ประเทศจีนเขาสอนหลักสูตรนี้นะอาจารย์
อะไรอ่ะ
สอนให้คนขายของออนไลน์
เอ
โอ้ทันสมัยไหมล่ะ
อสมัยดี
จริงๆกระทรวงสาอะไรนะกระทรวงศึกษาน่าจะเอาไปใช้มั้งนะ
เขาเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่แล้วพูดเยอะเปลี่ยนแล้ว
เหรอเปลี่ยนอีกแล้ว
เห็นไหม
แล้วไป
<laughs>
เปลี่ยนอยู่นี่แหละ
พูดแล้วเหนื่อยเห็นไหมการศึกษาไทยอย่าให้บอกเลย
ทำไม
เคยเห็นเขาปลูกต้นมะเขือไหม มันเตี้ยลงเตี้ยลงอ่ะ เพราะเขาบอนไซไว้ไงเห็นไหมเขาว่าถ้า คนไทยฉลาดมากได้ปกครองยากใช่ไหมให้มันโง่ๆไว้ไงดี
เอาเหรออ๋อเขาคิดกันอย่างนี้นะ
คิดมาตั้งนานแล้ว <laughs> ถ้าคิดเรียนออนไลน์เด็กที่บ้านจะเรียนรู้ไหม คุณมีลูกมีหลานหรือเปล่า
มี
แล้วเป็นไง
หลานมันกระเทยหมดเลย
<laughs>
5 คนกระเทยหมดเลย
บ้านเธอนี่ไป
มันกินไก่กันจัด <laughs> ไม่โดนไก่
เลย ใช่ใช่ ใช่ใช่มันฉีดยาไว้
สรุปส่งท้ายของชาวราศีพิจิกนะคะช่วงนี้หน้าที่การงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ระวังคำพูดให้ดีเพราะเป็นคนปากไวไปนิดนึงอาจารย์ให้แค่3 เต็ม 10เท่านั้นเองส่วนด้านการเงินก็ยัง ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะก็ยังแบบว่าตึงสภาพตึงมือนะเปิดกระเป๋าตังมานี่อาจจะเหลือแค่กลิ่นได้
เนี่ยคำพูดเนี่ยพูดมานานแล้วปีอย่างอื่นบ้างได้ไหมไอ้กินเนี่ยโอ้ย
<laughs> ช่วงนี้อย่าเอาเงินอนาคตมาใช้กันแล้วกันเพราะนี่มันจะเพิ่มพูนก็ได้แค่3 เต็ม 10ในเรื่องของการเงินทางด้านความรักก็ถดถอยห่อเหี่ยวไม่ดีเลยรักใครชอบใครก็จะเป็นรักคุดเอาไป3 เต็ม 10 <laughs> อันนี้ต่อเอาเองนะจ๊ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้สดๆแล้วพรุ่งนี้มาเจอเราที่นี่ APlaytv สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ